มาครับ Bomber Friends ครับผม เป็น Event junk food นะครับ ผมเคลียร์ไปแล้วนะครับ เหลือดวงเดียวแต่ก็เคลียร์ได้ จะมาลองเล่นกันสนุกๆนะครับ รอบนี้ จะมาสังเกตกันว่าจะมี ตัวไม่เก่งมาอยู่ในทีมผมไหม จะโดน random ไปอยู่ในทีมที่อ่อนๆไหม หรือจะโชคร้ายโดนโล่วิ่งมาฆ่า หรือสติผมบ้าไป มา เกมแรกนะครับ มาครับ โอ้ยศัตรูหัวท้ายเลย มาเอาเปิดศึกสองด้าน มาดีครับ มาดีครับ หลอกไปหนึ่ง อุ้ยโล่อุ้ย วิ โดนดัก ไม่ทัน โดนเล่น2-1พลาดเลยพลาดจริง น็อกคู่ น็อกคู่ อ้าวชนะ เกมนี้ไม่หวือหวา
เบื่อไหมอยากช็อปแต่ต้องเลือก
ใช้ส่วนลดส่งฟรี
เซ็งโฆษณา
ใช้ส่งฟรี
อุ้ย16อ๋ออัพเป็น16ได้ แต่ไม่มีรางวัลให้ คงจะฉา มีหัวล้อมีหัวล้อ ล้อเลียนมีล้อเลียน วิวิ่งไม่ทันทำไมช้า เอาเพื่อนมีคนไปตายคนโง่เลยสองตัวโถ อ้าว หมดเลยหัวใจหมด
ส่งฟรีทุกวัน้ส่งฟรีทั่วไทยที่ลาซาด้าที่ลาซาด้า
โอ เซ็งจัง อ่ะเอาใหม่
เก็บคูปองได้ทุกคนเก็บคูปองได้ส่งฟรีทั่วไทยช็อปเลย
ขออีกรอบหนึ่ง เพื่อนฝูงเนี่ย
ถึง 31 ธันวาคมนี้
สติยังไม่มี เจอเพื่อนมั่วอีก วิ่งมาตายคู่ ศัตรูอยู่ข้างบน2ตัวนะครับ กับด้านข้าง1ตัว เดี๋ยวจะเจาะขึ้นไปเล่น 2-1 โดนลุมไม่กลัวครับ เจอเพื่อนไม่เก่ง อุ้ย มันได้โล่มาอีกแล้ว มันได้โล่มาอีกแล้ว ล้อหลอก ล้อหลอก อุ้ย <laughs> ผมตาย1มันตาย2ก็มาดิครับ ว้ายโดนดักตาย <laughs> วิ่งเข้าไป คิดว่ามีโล่แล้วไม่ตายโล่หมด <laughs> ศัตรูอยู่ข้างซ้ายกับด้านล่างนะครับ ผมตัวสีฟ้าเป็นเอเลี่ยนสปายกีตาร์โปร่งฮะ มาครับ มาครับ อุ้ย เพื่อนตาย2บ้าจริงเชียว ตายไป โดนสตัน โดนลูก2-1ไม่กลัวครับ โอ้โห เพื่อนมากองรวมกันตรงนี้ เพื่อนยังนิ่งอยู่ เพื่อนยังยืนนิ่งอยู่ ต้องรีบเจาะลงไปช่วย โอ้โห ดื่มน้ำอีก เพื่อ วิ่งขึ้นมาเพื่อ วิ่งขึ้นมาเพื่อ <laughs> วิ่งขึ้นมาเพื่อ ตายไปดิ เอาเพื่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวโดนสตัน เจอศัตรูไม่เก่ง ด่านนี้โชคดีไปครับ ไอดีเป็น3 vs 3 นะครับ ฝั่งละ3ตัว ใครชนะ3ครั้งก่อนชนะเลย ฉะนั้นถ้าเจอเพื่อนไม่เก่งเนี่ย จะค่อนข้างเหนื่อยการแบกทีม มีโบกมือทักทายมีโบกมือทักทายเพื่อนได้โล่เพื่อนได้โล่แต่เพื่อนไม่วิ่งขึ้นไปฆ่า เก็บโล่เล่นๆ โอ้ สตันไปดิสตันไปดิ ดีมากเพื่อนอ้าวหลุดมาได้ไงอะ เฮ้ย โคตรงงเลย อ้าวโดนดัก <laughs> ชนะเอาเสมอโถ เพื่อนตายด้วย โฆษณาอีกแล้วจะถึง15ด่านหรือเปล่า อันแน่มีเป่าแท้ มีดูดน้ำอีกแหมห้าวจัด มีสมบัตินะเดี๋ยวก่อน กูจะมันเอาโง่ไปโอ้ฆ่าตัวเองตาย เขาฆ่าตัวเองตาย2ตัวบัก thank you บางทีเจอศัตรูไม่เก่งก็ รู้สึกอิ่มเอม อยู่ๆก็ฆ่าตัวเองตาย รู้สึกเมา เกมนี้มันจะฆ่าเพื่อนกันได้ด้วยนะครับฉะนั้นต้องระวัง เอาจำ ทำงงก่อนมาวางระเบิดใส่เราทำไมเราพวกเดียวกัน เอาเพื่อนไม่เข้าไปเพื่อ โอ้ดีเพื่อนอีกฝั่งนู้นวิ่งมาช่วย5แล้วนะครับ หัวใจยังเต็มครับ ยังร้องเพลงนั้นไม่ได้นะครับ เพลงนั้นเพลงไหนเดี๋ยวรู้ครับถ้าหัวใจเหลือน้อย แรนดอมนานครับรอบนี้ Wi-Fi 5G มาแล้วครับ <laughs> มีดูดน้ำบ่อยกันเหลือเกินแสดงว่าเพิ่งเคยมี ของใช่ไหม ดูดน้ำเหรออุ้ยแหมดียังได้โลก ตายไปซะห้าวจัด อุ๊ย อุ๊ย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  โอ้โหเพื่อนโดนลุมวิ่งไปช่วยไม่ทัน เศร้าเกมนี้เอาชนะชนะ เพื่อนโดนลุมแต่เพื่อนก็ฆ่ามันได้ โอ้โหนึกว่าแพ้ เสียงดนตรีเร้าใจนิดนึง มาศัตรูอยู่ข้างล่างนะครับกับด้านซ้าย <laughs> ศัตรูฆ่าตัวเองตาย รู้สึกหลอน โดนดักตายไป2 ครั้ง <laughs> ผมฆ่าได้3 ตัวครับโอ้โหเพื่อนผม2 ตัวไม่ทำอะไรเลยโถ โอ้ ได้7แล้วนะครับ แหมพอเคลียร์ไปรอบก่อนแล้ว พอเล่นอีกทีเล่นง่ายๆแค่ตอนยังไม่เคลียร์โอ้โหหัวร้อนร้อน มาครับเปิดศึกไหมศัตรูอยู่ด้านบนกับ ด้านบน อามาเปิดศึกเหรอ จัดให้ไอหัวโมจิโดนโล่ ตายไปซะเพื่อนเก่ง รอบนี้รอบนี้มีเพื่อนเก่ง8แล้วนะครับโอ้ หัวใจยังเต็มอยู่นะครับคลีนชีทนะครับ 100% เลย รอบนี้ไม่หวือหวาเลย ไม่แพ้ให้ได้หงุดหงิดเลยโอ้โหเซ็ง แหม ปากดีเกินนะเรา ไม่มีคู่หูด้วย <laughs> เอาจัดเหรอ ฮู้ฮู้ แล้วไง แล้วไง เสร็จดิ เปิดมาอย่างนี้ก็เสร็จดิ เสียดาย <laughs> วิ่งไปโดดติด <laughs> ฮู้ฮู้เลยฮู้เลย เอาหนีหนีหนีมาหนีมา ศัตรูชนะ ฝั่งนู้นเพื่อนโดนลุม 2-1 เสียดาย หัวใจหายไป1ดวงแล้วนะครับ เหลือ2ดวงนะครับ เสียดายเพื่อนโดนลุม รอบนี้ไม่มีตัวห้าวเว้ย แอะแอะแอะมาแอะแอะแอะเหรอ แอะแอะเอาสวยแล้ว วายวายวาย โดนไปโดนดักวิ่งมาตามืดตามัว <laughs> โดนเพื่อนไล่ต้อนตูดมา ทีมเวิร์กไม่มี มีแต่ทีมโว้ย มายืนเต้นอุ้ยไม่สู้ไม่สู้ไม่ขอสู้นะครับไม่ขอสู้นะฮะ ไม่ขอสู้นะฮะ โอ้ยตัวนี้เก่งไอ้ตัวนี้เก่ง มาดิครับก็มาดิครับ
อ๋อ
อ๋อมีอ๋อ มีอ๋อ มีอ๋อ เอาเพื่อนตาย เอาเสมอ ตายคู่ บูไม่ดูทรง โอ้ ศัตรูอยู่ไกลนะครับต้องรีบเจาะขึ้นไปช่วยเพื่อน ไม่งั้นเพื่อนจะลำบากไม่รู้เพื่อนเก่งหรือเปล่า ต้องรีบไปช่วยหน่อย นั่นไงเพื่อนตายจริงด้วย โอ้โหเพื่อนตายจริงด้วย เซ็งเลย ได้ลองแล้วเพลงนี้ มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครองโธ่ดวงเดียว ตายทีนี่ต้องรีเซ็ตใหม่เลยนะ มา เปิดศึกแล้ว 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 โดนดักตาย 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 อุ้ย โอ้ยระเบิดแรงระเบิดแรง เอ้ยเพื่อนชนะ10แล้วนะครับ10แล้วนะครับ เริ่มหัวร้อนนิดๆเริ่มหัวร้อนนิด รอบนี้เจอเพื่อนเก่งหลายด่านอยู่ อุ่นใจ ศัตรูตัวเดิม ที่ยืนห้าวอยู่ มา เจอกันใหม่แหมทำท่าไฟทำท่าไฟ เต้น ตัวภาษาด้วย โอ้ ศัตรูตายหนึ่งเพื่อนก็ตายหนึ่งประกบกันเลย <laughs> โดนดักชนะดิ ยืนเต้นกันภาษาดิ ห้าวไม่ดูทรง แรนดอมอยู่แรนดอมมาแล้ว เป่าลมให้ดู เป่าลมให้ดู หวยกลัวก่อน ยืนงงยืนงง เสร็จ วิ่งมาถ่ายวิ่งมางง <laughs> ตายคู่ <laughs> เข้ามาดิครับ อุ๊ย โอ้ เพื่อนวงตาย โอ้เซ็งเลย โอ้หมดเลย จบกัน โอ้รอบนี้เพื่อนไม่เก่ง พาแพ้ เฮ้ยจบไปแล้วนะครับ <laughs> Junk Food Event รอบนี้ไปได้แค่11แต่ไม่เป็นไรแค่เล่นๆครับลองไปโหลดเล่นดูนะครับ เกม Bomber Friends เกมหัวร้อนนะ มันมีซื้อเสื้อซื้อระเบิดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ลองไปซื้อดูลองไปเล่นดูนะครับ สนุกดีครับผม